วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาดูคอกวัวคอกควายบ้านนอก เผือก เผือกปลูกริมทาง ร่องน้ำที่ มันสำปะหลัง หญ้า เรียกว่าหญ้าหวานอะไรไม่รู้ ก็ปลูกไว้ให้วัวควายกิน ต้นพุทรา วัวสองตัว ตัวนี้เขาสวย มา วัวเขาเดินมาให้ถ่ายรูป มาเลยลูก มาลูก มันก็มาดมว่าเป็นใคร ไม่เคยเห็นหน้า ใครวะ มันก็บอกว่าใครวะ ใครวะ ไม่เคยเห็นหน้า <laughs> ยิ้มใส่ มันไม่เคยเห็นหน้า ดูดิ มันดมแล้วมันทำปากใส่ แต่อี นี่ตัวแม่มัน ดูลูก มันไม่เคยเห็นหน้าผมนะ อันนี้ อันนี้ จับหน่อยแน่ วัวตัวนี้จะดุนะครับ เมื่อกี้มันตะกุยขาแล้ว ดูครับ มันพร้อมที่จะชนนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยดุ เมื่อกี้มันตะกุยขาพร้อมที่จะชน เห็นไหม ดุ มันไม่เคยเห็นหน้าผมเลยมันดุ มา เห็นไหม วัวตัวเมียนะครับ แต่ดุ จ้องหน้าใหญ่เลย ตัวนั้นยืนเฉย เออ ถ่ายหน่อย ถ่ายหน่อย อย่าดุดิ เออ ไม่ได้เห็นหน้ากันบ่อย อย่าดุใส่กันดิ ตัวนั้นเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่หรอก ดู ยะโสอีก ไม่ให้เราจับอีก ไม่เอาไป มันบก ดูมันตะกุยขานะ ดีนะอยู่ในคอก ถ้าผมอยู่โล่งๆ ใส่มันชนไปแล้วเนี่ย มันบอกไม่เอา ไม่เอา ไม่อยากยุ่งกับมันดีกว่า เนี่ยตะข่ายดักนก มองเห็นไหมครับ นิดๆ อ่ะ เมื่อวานมีนกเหยี่ยวเล็ก เหยี่ยวเล็กมาติด ผมมาเจอพอดี ผมก็เลยแกะมันปล่อย นี่กองฟาง อันนี้เสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ที่บ้านผมนะครับ ไม้ไผ่เนี่ยเอาไว้ผมใช้ประโยชน์ในวันหน้านะครับ ไม่นานหรอก กลับบ้าน อยู่บ้านทำอาชีพหลายๆ อย่าง ต้นยางนา มาแล้ว มาแล้ว ดุ มันไม่เคยเห็นหน้าผม มันจ้องผมใหญ่เลย กลับดีกว่า เนี่ยบ้านนอก ยุงบ้านนอก คนจนนะครับ แต่ดูยุงนะครับ ยุงก็ไม่ใช่เล็กๆ เดี๋ยวผมจะออกเดินทางแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลงคลิปใหม่ๆ ให้เพื่อนๆ ได้ดู โอเคนะครับ เฮ้ย ทำอะไรวะ เนี่ยเขาบอกว่าซิบาย กินข้าว <laughs> หมามันเห่าแล้ว มาแอบถ่ายเขาหน้าบ้าน ครับ มันไปไง ตะวิ่งกันไหน นี่แหละบ้านนอกบ้านผม เนี่ยตะหน้าดู ไปไหนกัน โอเคครับ สวัสดีครับ